บางครั้ง ความตายก็ไม่ได้มาในรูปแบบของอาวุธ แต่มันมาในรูปแบบของความช่างสังเกตที่มากเกินไป ความจริงมักจะถูกซ่อนไว้ในจุดที่สะอาดที่สุด และความชั่วร้ายมักจะแฝงตัวอยู่ในคราบของความมีระเบียบวินัย เพราะในโลกที่ทุกคนพยายามจะกลบเกลื่อนร่องรอย มีเพียงผู้ที่คลุกคลีอยู่กับรอยเปื้อนเท่านั้น ที่จะมองเห็นความฝ่อนเฟะที่แท้จริง คำเตือน เนื้อหาต่อจากนี้มีการบรรยายถึงเหตุการณ์ระทึกขวัญ การไล่ล่าที่กดดัน และการใช้ไหวพริบในสถานการณ์วิกฤต โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ตอนนี้ขอให้คุณค่อยๆหลับตาลง ทิ้งเสียงวุ่นวายรอบข้างเอาไว้เบื้องหลัง จินตนาการถึงโถงทางเดินที่เงียบสงัด กลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อที่ฉุนกึก และเสียงฝีเท้าที่กำลังไล่กวดคุณมาติดๆ เข้าสู่โลกของพิน และรหัสลับที่อาจเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล กลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อสูตรเข้มข้น ผสมกับกลิ่นอับชื้นจางๆของพรมเก่า เป็นกลิ่นที่พินคุ้นเคยมาตลอด 5 ปี ในฐานะพนักงานทำความสะอาดระดับแนวหน้าของโรงแรมรอยัลพลาซ่า โรงแรมเก่าแก่ที่กำลังทยอยรีโนเวทเพื่อรับรองแขกกระเป๋าหนัก เธอไม่ได้เป็นเพียงคนเช็ดถู แต่พินคือจอมเก็บรายละเอียด สายตาของเธอสามารถแยกแยะความต่างของรอยพับผ้าปูเตียงที่คลาดเคลื่อนไปเพียงเซนติเมตรเดียวได้ บ่ายวันนั้น อากาศในโถงทางเดินชั้น 14 ดูหนักอึ้งกว่าปกติ แสงไฟนีออนบนเพดานกระพริบทีๆส่งเสียงครางหึงเป็นจังหวะที่ชวนให้ประสาทเสีย พินลากรถเข็นอุปกรณ์ที่หนักอึ้งไปหยุดหน้าห้อง 1408 แขกผู้เข้าพักคือชายชาวไต้หวันท่าทางสุภาพแต่ลึกลับ เขาเพิ่งเช็คเอาท์ออกไปเมื่อ 10 นาทีก่อน เมื่อเปิดประตูเข้าไป พินชะงักเล็กน้อย กลิ่นน้ำหอมไม้กฤษณาที่แขกคนนั้นใช้ยังอบอวลอยู่ แต่มันกลับผสมด้วยกลิ่นที่เธอไม่คุ้นเคย กลิ่นเหมือนโลหะไหม้ เธอกวาดสายตาไปรอบห้องที่ดูสะอาดเรียบร้อยเกินกว่าจะเป็นห้องที่เพิ่งมีคนพัก จนกระทั่งสายตาไปสะดุดเข้ากับผ้าเช็ดตัวสองผืนที่วางอยู่กลางเตียง แทนที่จะพับเป็นรูปหงส์ตามมาตรฐานโรงแรม ผ้าเหล่านั้นกลับถูกม้วนและหักมุมเป็นทรงเลขาคณิตสามเหลี่ยมที่ซ้อนทับกันอย่างซับซ้อน ปลายผ้าชี้ไปยังมุมหนึ่งของฝ้าเพดานที่เพเยอออกเล็กน้อย พินขมวดคิ้ว ความละเอียดของเธอเริ่มทำงานโดยสัญชาตญาณ เธอเดินไปที่เตียง พบธนบัตรใบละ100 บาทวางนิ่งอยู่บนโต๊ะข้างเตียง แต่บนธนบัตรใบนั้นมีรอยปากกาเขียนทับเลขซีเรียลเป็นรหัสบางอย่าง พินตัดสินใจหยิบผ้าเช็ดตัวผืนนั้นขึ้นมาพิจารณา องศาการพับของมันไม่ใช่ความบังเอิญ แต่มันคือการจงใจล็อกทิศทาง เธอหันไปมองตามมุมที่ผ้าชี้ไป มันคือจุดเดียวกับที่มีรอยร้าวเล็กๆ บนผนังวอลเปเปอร์ที่เพิ่งติดใหม่ พินลองเอื้อมมือไปลูบตรงรอยร้าวนั้น แล้วเธอก็พบว่ามันไม่ใช่แค่รอยร้าว แต่มันคือช่องว่างที่ถูกกรีดไว้อย่างประณีต หัวใจของเธอเริ่มเต้นผิดจังหวะ เมื่อปลายนิ้วเปยสัมผัสได้ถึงวัตถุแข็งบางอย่างซ่อนอยู่ข้างในหมอนที่วางอยู่ใกล้รอยร้าวนั้น เธอรีบดึงมันออกมา มันคือแผ่นปลอกหมอนที่มีเศษชิปหน่วยความจำขนาดจิ๋วติดอยู่ในซับใน พินรีบเก็บมันเข้ากระเป๋าเสื้อผ้าทันที ในวินาทีนั้นเอง เสียงวิทยุสื่อสารที่เหน็บอยู่ที่เอวของเธอดังแกรกๆ พิน 1408 เสร็จหรือยัง หัวหน้าฝ่ายความปลอดภัยขอตรวจสอบห้องนั้นด่วน มีของสำคัญหาย เสียงนั้นเย็นเยียบและเร่งเร้า พินมองไปที่ช่องมองประตู เธอเห็นเงาคนในชุดสูทสีเข้ม3-4 คนกำลังก้าวพ้นหัวมุมทางเดินมายังห้องที่เธอยืนอยู่ พวกเขาไม่ได้เดินแบบคนจะมาตรวจห้อง แต่เดินแบบคนที่กำลังจะมาจัดการใครบางคน ความรู้สึกเสียวสันหลังวาบแผ่เข้าสู่โสตประสาท พินรู้ดีว่านี่ไม่ใช่งานทำความสะอาดธรรมดาเสียแล้ว
เสียงฝีเท้าที่ลงน้ำหนักอย่างมั่นคงดังใกล้เข้ามา พินไม่มีเวลาให้ตระหนก เธอรีบถอยฉากออกจากหน้าประตู หมอบลงข้างรถเข็นอุปกรณ์ แล้วคว้าขวดน้ำยาทำความสะอาดสีฟ้าใสขึ้นมาถือไว้แน่น หัวใจเต้นโครมครามจนรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนที่ขมับ เธอมองซ้ายมองขวาหาทางออก แต่ห้อง 1018 เป็นห้องมุมที่มีทางเข้าออกทางเดียวคือประตูหลักที่เงานั้นกำลังจะมาถึง แกรก เสียงบัตรคีย์การ์ดสำรองถูกรูดผ่านแถบแม่เหล็ก ประตูเปิดผางออกอย่างรวดเร็ว ชายในชุดสูทสีเข้ม3คนก้าวเข้ามา กลิ่นบุหรี่ราคาถูกจากตัวพวกเขากระแทกจมูกพินทันที หนึ่งในนั้นคือชัย หัวหน้าฝ่ายความปลอดภัยคนใหม่ที่เพิ่งย้ายมา สายตาของเขาเย็นชา และจ้องเขม็งไปที่เตียงที่ผ้าเช็ดตัวถูกคลายออก มันไม่อยู่ที่นี่ ชัยกัดฟันพูด เสียงของเขาแหบพร่า เช็คทุกซอกทุกมุม ใหญ่พนักงานนั่นเพิ่งออกไป หรือไม่ก็ยังแอบอยู่แถวนี้ พินอาศัยจังหวะที่พวกมันกระจายตัวไปดูในห้องน้ำและตู้เสื้อผ้า คลานเข่าอย่างเงียบเชียบไปที่หลังผ้าม่านผืนหนาที่ปิดบังหน้าต่างบานใหญ่ไว้ เธอสังเกตเห็นรอยร้าวที่คมขอบหน้าต่าง ซึ่งปกติมันควรจะถูกซ่อมแซมไปแล้วจากการรีโนเวท แต่นี่คือรอยร้าวที่จงใจทิ้งไว้เพื่อเป็นคานงัด พินลองกดน้ำหนักลงไปเบาๆ บานกระจกที่ดูเหมือนปิดตายกลับเผยอออกเล็กน้อย มันคือช่องทาง service สำหรับช่างเช็ดกระจกที่ซ่อนอยู่อย่างแนบเนียน เธอแทรกตัวผ่านช่องแคบๆนั้นออกไปยืนอยู่บนขอบปูนเล็กๆ ภายนอกอาคาร ลมแรงปะทะใบหน้าจนชาหนึบ ความสูงระดับชั้น 14 ทำเอาโลกข้างล่างดูเหมือนของเล่นชิ้นจิ๋ว พินสูดลมหายใจเข้าปอดลึกๆ ก่อนจะหยิบไมโครชิปที่ซ่อนไว้ออกมาดูใต้แสงไฟสลัวจากในห้อง มันไม่ใช่แค่หน่วยความจำธรรมดา แต่มันมีสัญลักษณ์เลเซอร์สลักเป็นรูปตราชั่งที่เอียงกระเท่เร่ของบริษัทเครือข่ายอสังหาริมทรัพย์ยักษ์ใหญ่ ที่กำลังมีข่าวลือเรื่องการทุจริตโอนหุ้นข้ามชาติ พินหยิบมือถือออกมาสแกน QR Code จิ๋วที่อยู่ด้านหลังชิป ผ่านแอปพลิเคชันจัดการไฟล์ของเธอ ข้อมูลที่เด้งขึ้นมาทำให้เธอแทบหยุดหายใจ แผนผังการจัดสรรงบประมาณลับ โปรเจกต์ Skynet พร้อมรายชื่อบอร์ดบริหารที่กำลังตีกันเพื่อแย่งชิงสิทธิ์ในที่ดินผืนใหญ่ ข้อมูลนี้คือระเบิดเวลาที่หากใครคนใดคนหนึ่งได้ไป อีกฝ่ายจะถูกกวาดล้างทันที และตอนนี้เธอกำลังถือระเบิดลูกนั้นอยู่ในมือ เจอตัวแล้ว เสียงคำรามดังมาจากด้านหลัง พินหันไปมองผ่านกระจก เห็นชัยยืนจ้องเธออยู่ด้วยสายตาอาฆาต เขาพยายามจะพังกระจกออกมา แต่ติด safety lock พินไม่รอช้า เธอรู้เส้นทางลับของพนักงานดีกว่าใคร เธอเริ่มปีนป่ายไปตามขอบตึก สังเกตรอยแตกร้าวของปูนที่เป็นจุดวางเท้าที่มั่นคงที่สุด ตามที่ประสบการณ์การทำความสะอาดภายนอกเคยสอน ในขณะที่เธอกำลังขยับไปทางบันไดหนีไฟ สายตาของเธอเหลือบไปเห็นเงาสะท้อนในกระจกห้องข้างๆ มีชายอีกสองคนกำลังดักรออยู่ที่บันไดทางออก พินถูกล้อมไว้หมดแล้ว ทั้งบนฟ้าและบนดิน โรงแรมที่เธอเคยคิดว่าเป็นบ้านที่ปลอดภัย ตอนนี้กลับกลายเป็นกรงขังหรูหราที่มีเพชฌฆาตรออยู่ทุกหัวมุมทางเดิน เธอกำชับถุงน้ำยาทำความสะอาดในมือแน่น ถ้าจะหนีก็ต้องมีคราบที่ต้องเช็ดทิ้งเสียหน่อย พินพึมพำกับตัวเองด้วยแววตาที่เปลี่ยนไป
ลมหนาวบนชั้น 14 กัดกินผิวจนแสบ แต่เหงื่อกลับผุดซึมเต็มฝ่ามือของพิน เธอขยับตัวไปตามขอบปูนแคบๆอย่างระมัดระวัง จนถึงมุมตึกที่เชื่อมต่อกับท่อระบายอากาศขนาดใหญ่ พินไม่ได้มุ่งหน้าไปที่บันไดหนีไฟเหมือนที่พวกมันคาดการณ์เพราะเธอรู้ดีว่านั่นคือกับดัก แต่เป้าหมายของเธอคือปล่องทิ้งผ้าใช้แล้ว ซึ่งเป็นเส้นทางดิ่งตรงสู่ห้องซักรีดชั้นใต้ดิน หยุดอยู่ตรงนั้น ชัยตะโกนก้อง เขาพังหน้าต่างห้องข้างๆออกมาได้สำเร็จ มือของเขาเอื้อมมาเกือบจะถึงตัวพิน แต่เธอใช้ไหวพริบสะบัดขวดน้ำยาทำความสะอาดในมือ ฉีดพ่นของเหลวที่มีส่วนผสมของแอมโมเนียและสารหล่อลื่นเข้มข้นลงบนพื้นขอบปูนที่ชัยกำลังจะก้าวมา เวอ ชัยเสียหลักลื่นไถล ร่างของเขาส่ายไปมาเกือบจะร่วงลงสู่เบื้องล่าง พินไม่รอให้เขาตั้งตัวได้ เธอโหนตัวเข้ากับท่อเหล็กแล้วเหวี่ยงร่างกลับเข้าไปในช่องระบายอากาศที่แผงเหล็กหลุดร่วงอยู่ก่อนแล้ว เธอคลานผ่านท่อที่เต็มไปด้วยฝุ่นและกลิ่นอับชื้น จนกระทั่งมาถึงฝาเปิดเหนือโถงทางเดินชั้น 12 พินกระโดดลงมาอย่างเงียบเชียบ แต่แล้วหัวใจก็แทบหยุดเต้น เมื่อเธอพบว่าทางเดินชั้นนี้ถูกปิดตายด้วยระบบรักษาความปลอดภัยแบบใหม่ที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน ไฟสีแดงฉานสว่างว่าบไปทั่วโถง เสียงไซเรนดังหวีหวิวเบาๆ แต่กดดันประสาท ชายชุดสูทอีกสองคนโผล่มาจากหัวมุมทางเดิน พวกเขาไม่ได้ใช้ปืน แต่ในมือถือเครื่องช็อตไฟฟ้าแรงสูงที่ส่งเสียงเปรี้ยเปรี้ยอย่างน่ากลัว ส่งชิปนั่นมาพิน แล้วเราจะถือว่าเธอไม่เคยเห็นอะไร หนึ่งในนั้นพูดเสียงเรียบ ขณะเดินต้อนเธอให้จนมุมที่หน้ากำแพงที่กำลังรีโนเวท พินกวาดสายตามองรอบตัว เธอเห็นถังสีและบันไดช่างที่วางทิ้งไว้ สิ่งที่คนอื่นเห็นคือขยะจากการก่อสร้าง แต่สำหรับพิน เธอมองเห็นตรรกะของโครงสร้าง เธอสังเกตเห็นรอยกร้าวบนผนังเบาที่ยังไม่ได้ฉาบเรียบ มันคือจุดอ่อนของผนังห้องไฟฟ้า เบื้องบนพวกคุณตีกัน แต่ทำไมคนตัวเล็กๆ อย่างฉันต้องมารับเคราะห์ พินถามเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ ขณะที่มือขวาค่อยๆ เอื้อมไปหยิบเกรียงเหล็กที่วางอยู่บนถังสี เพราะคนตัวเล็กๆ มักจะขวางหูขวางตาเวลาผู้ใหญ่จะเดิน มันพุ่งตัวเข้าใส่พินทันที พินเอี้ยวตัวหลบอย่างรวดเร็ว เธอไม่ได้หนีแต่กลับใช้เกรียงเหล็กปักลงไปในรอยร้าวของผนังเบา แล้วออกแรงงัดสุดกำลัง พร้อมกับถีบถังน้ำยาละลายสีให้ล้มลงใส่เท้าของพวกมัน สารเคมีที่กัดกร่อนทำให้นักล่าชะงักไปชั่วครู่ พินอาศัยจังหวะนั้นมุดผ่านช่องโหว่ของผนังที่เธอเพิ่งงัดออก เข้าสู่ห้องควบคุมระบบไฟฟ้าหลักของโรงแรม กลิ่นโอโซนและเสียงพัดลมระบายอากาศของเซิร์ฟเวอร์ดังระงม พินรู้ว่านี่คือโอกาสสุดท้าย เธอต้องตัดสินใจเลือกทางที่อันตรายที่สุด นั่นคือการตัดระบบไฟทั้งหมดของโรงแรม เพื่อใช้ความมืดเป็นพวก แต่การทำเช่นนั้นจะทำให้ลิฟต์และระบบทางออกทั้งหมดถูกล็อกตาย เธอจะติดอยู่ในกรงแห่งนี้พร้อมกับพวกมัน เอาละมาดูสิว่าใครจะทำความสะอาดร่องรอยได้ดีกว่ากัน พินกัดฟันแน่นก่อนจะสับคันโยกไฟฟ้าแรงสูงลงมาสุดแรง เปรี้ยง แสงไฟทั่วโรงแรมดับวูบลง เหลือเพียงความมืดมิดที่น่าสะพรึงกลัว และเสียงลมหายใจที่สั่นพร่าของพินในความเงียบ ความมืดสนิทปกคลุมโรงแรมรอยัลพลาซ่าในทันที มีเพียงแสงสีแดงสลัวจากไฟสำรองทางเดินที่สว่างขึ้นเพียงเบาบาง พิน ยืนนิ่งอยู่ในห้องควบคุม หูของเธอกระดิกรับทุกสรรพเสียง เสียงฝีเท้าที่พยายามย่องเบา เสียงสบถเบาๆจากฝ่ายตรงข้าม และเสียงวิทยุสื่อสารที่เริ่มซ่าเพราะสัญญาณรบกวนจากสนามแม่เหล็กในห้องไฟฟ้า เธอมันไม่ใช่แค่พนักงานทำความสะอาด แต่เธอคือนักจัดวาง พินหยิบขวดน้ำยาทำความสะอาดอเนกประสงค์ออกมาผสมกับสารขัดเงาพื้นที่มีส่วนผสมของแว็กซ์เหลว เธอเทมันลงบนพื้นหน้าประตูห้องควบคุมเป็นทางยาว ความลื่นของมันบวกกับความมืด คือกับดักชั้นยอด พิน ฉันรู้ว่าเธออยู่ในนั้น เสียงของชัยดังขึ้นที่หน้าประตู ชิปนั่นไม่มีค่าสำหรับเธอหรอก แต่มันคือตั๋วสั่งตายสำหรับทุกคนที่เกี่ยวข้อง ส่งมันมา แล้วฉันจะปล่อยเธอไป พินไม่ตอบ เธอถอยฉากไปที่แผงควบคุมหลักที่ถูกสับคันโยกลง เธอไม่ได้แค่ตัดไฟ แต่เธอสลับสาย เธอใช้ความรู้จากการแอบดูช่างเทคนิคซ่อมระบบบ่อยๆ สลับขั้วไฟฟ้าของระบบแจ้งเตือนอัคคีภัย เข้ากับระบบเสียงประกาศสาธารณะ ตุก ตุก ประตูถูกพังเข้ามา ชัยและลูกน้องถลำตัวเข้ามาในห้องที่มืดมิด ทันทีที่เท้าสัมผัสพื้น แว็กซ์ร่างของพวกมันก็เสียการทรงตัว พินกดปุ่มเล่นบนแผงควบคุมที่เธอเชื่อมต่อมือถือไว้ วีด เสียงไซเรนความถี่สูงที่เธอเร่งระดับเดซิเบลจนสูงสุด แผดก้องออกมาจากลำโพงทุกตัวในห้องควบคุม มันไม่ใช่แค่เสียงดังเท่านั้น แต่มันคือคลื่นเสียงที่ทำให้แก้วหูแทบแตก และสูญเสียการทรงตัว พวกมันกุมหู ร้องลั่นด้วยความทรมาน พินที่อุดหูด้วยสำลีชุบน้ำยาเช็ดกระจก อาศัยจังหวะนี้พุ่งตัวออกไป แต่ก่อนจะพ้นประตู มือหนึ่งกลับคว้าข้อเท้าของเธอไว้ ชัยนั่นเอง เขากัดฟันสู้กับความเจ็บปวด แววตาของเขาแดงก่ำ แก นึกว่าฉลาดคนเดียวเหรอ ชิปนั่นน่ะ แขกไต้หวันคนนั้นเขาไม่ได้ทิ้งไว้ให้แกหรอก เขาทิ้งไว้ให้พวกเรา เขาเป็นสายให้กับบอร์ดบริหารอีกฝั่ง และแกคือตัวละครที่เขาจ้างมาเพื่อส่งมอบมันแบบสะอาดที่สุด พินชะงักไปครู่หนึ่ง ความจริงกระแทกหน้าเธอ แขกคนนั้นไม่ได้ลึกลับเพราะความกลัว แต่เขากำลังใช้เธอเป็นม้าใช้โดยที่เธอไม่รู้ตัว ทิป100 บาทนั้นไม่ใช่ค่าเสียเวลา แต่เป็นค่าจ้างส่งของตัวตาย รหัสพับฝาไม่ใช่รหัสลับของสายลับ แต่มันคือรหัสยืนยันตัวตนว่าพนักงานคนไหนช่างสังเกตพอที่จะถูกหลอกใช้ ถ้าอย่างนั้นฉันก็ขอยกเลิกสัญญา พินพูดลอดไรฟัน เธอไม่ได้เตะมือเขาออก แต่เธอกลับยัดชิปนั่นลงในมือของชัย ชัยขมวดคิ้วอย่างงุนงงชั่ววูบ แต่วินาทีต่อมา เสียงฝีเท้าหนักๆของคนกลุ่มใหญ่ก็ดังขึ้นที่ระเบียงทางเดิน แสงไฟฉายสว่างโร่ส่องเข้ามา นั่นไง คนที่ถือชิปอยู่นั่น เสียงหนึ่งตะโกนขึ้น มันคือกลุ่มเจ้าหน้าที่ติดอาวุธในชุดคอมมานโดที่พินแอบส่งเมลพิกัดและไฟล์สำเนาที่เธอสแกนไว้แล้ว ตั้งแต่อยู่บนขอบตึก โดยจ่าหน้าถึงหน่วยปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ พินไม่ได้ส่งแค่ข้อมูล แต่เธอส่งพิกัดสดผ่าน GPS ในชิปที่เธอเปิดระบบไว้ตั้งแต่อยู่ในห้อง 1408 ตอนนี้ชัยคือคนที่ถือหลักฐานมัดตัวอยู่ในมือ ในขณะที่เธอยืนอยู่ข้างหลังในชุดพนักงานที่ดูเหมือนเหยื่อผู้เคราะห์ร้าย ขอบคุณที่รับของไปนะคะหัวหน้า พินกระซิบเบาๆ ก่อนจะแสร้งทำเป็นล้ม แล้วร้องขอความช่วยเหลือด้วยเสียงที่สั่นเครือ เสียงไซเรนจากรถตำรวจและหน่วยจู่โจมดังก้องสลับกับแสงไฟวับวาบที่สะท้อนกับกระจกอาคารสูง พินนั่งอยู่บนขอบท้ายรถกู้ภัย ผ้าห่มฟอยล์สีเงินคลุมไหล่ที่ยังคงสั่นเทาเล็กน้อยจากความเหนื่อยล้า พนักงานสอบสวนเดินเข้ามาซักถามเบื้องต้น ซึ่งเธอก็ให้การในฐานะ พนักงานทำความสะอาดผู้โชคร้าย ที่ถูกลูกหลงจากการหักหลังกันของกลุ่มผู้มีอิทธิพล ชัยและพวกพ้องถูกรวบตัวคาหนังคาเขาพร้อมหลักฐานคามือ ข้อมูลในไมโครชิปที่พินส่งสำเนาให้ทางการล่วงหน้า กลายเป็นกุญแจสำคัญที่เปิดโปงเครือข่ายฟอกเงิน และการทุจริตอสังหาริมทรัพย์ข้ามชาติ ที่โยงใยไปถึงเบื้องบนหลายฝ่าย การตีกันของยักษ์ใหญ่จบลงด้วยการล่มสลายของทั้งกระดาน โดยมีคนกวาดกระดานเป็นเพียงพนักงานตัวเล็กๆ ที่พวกเขาเคยมองข้าม 2 เดือนต่อมา กลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อฉุนกึกและเสียงอึกทึกของเมืองกรุงกลายเป็นเพียงความทรงจำจางๆ พินยืนสูดอากาศบริสุทธิ์ที่มีกลิ่นดินและละอองน้ำจางๆ อยู่บนทางเดินสกายวอล์กเหนือเขื่อนแม่งัดจังหวัดเชียงใหม่ เบื้องล่างคือผืนน้ำสีมรกตนิ่งสงบ สะท้อนเงาภูเขาเขียวขจี เธอไม่ได้กลับไปแตะต้องงานโรงแรมอีกเลย เงินรางวัลนำจับจากการแจ้งเบาะแสคดีคอร์รัปชันระดับชาติ ผสมกับเงินเก็บหอมรอมริบตลอดหลายปี เพียงพอที่จะทำให้เธอเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นี่ ชีวิตที่สะอาดอย่างแท้จริง พินหยิบผ้าเช็ดหน้าสีขาวสะอาดขึ้นมาบรรจงพับด้วยความละเอียดอ่อนเหมือนเช่นเคย เธอไม่ได้พับเป็นรหัสพิกัดหรือทรงเลขาคณิตประหลาดอีกต่อไป แต่มันคือรูปดอกมะลิที่เรียบง่าย เธอวางมันลงบนม้านั่งไม้ข้างๆชายแก่คนหนึ่ง ที่กำลังนั่งมองวิวทิวทัศน์ด้วยรอยยิ้ม เธอมองออกไปที่เส้นขอบฟ้า ความละเอียดรอบคอบที่เคยเกือบเอาชีวิตเธอไป ตอนนี้กลายเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เธอเห็นความงามในสิ่งเล็กๆ รอบตัว รอยร้าวบนผนังที่เธอเคยมองหาเพื่อเอาตัวรอด ถูกแทนที่ด้วยรอยหยักของใบไม้และระลอกน้ำที่เป็นธรรมชาติ ความจริงบางอย่างก็เหมือนกับคราบฝังลึก พินพึมพำกับตัวเองเบาๆ ขณะเดินไปตามทางลาดของสกายวอล์ก การพยายามกลบเกลื่อนมันอาจทำให้ดูสะอาดตาในตอนแรก แต่สุดท้ายแล้วร่องรอยที่ทิ้งไว้นั่นแหละ ที่จะบอกว่าใครเป็นคนทำ พินก้าวเดินต่อไปด้วยจังหวะที่มั่นคงและเบาสบาย เธอหายตัวไปในกลุ่มนักท่องเที่ยว กลายเป็นเพียงผู้หญิงคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ทิ้งอดีตที่วุ่นวายไว้เบื้องหลัง เหลือเพียงความทรงจำที่ว่า ครั้งหนึ่งเธอเคยใช้รหัสพับผ้า เพื่อปลดแอกตัวเองออกจากกรงขังที่เรียกว่า ความมืดดำของมนุษย์